วันนี้เนี่ยดิฉันมาใช้บริการที่ธนาคารกรุงไทยนะสาขาเชียงใหม่ แล้วก็อยากจะฝากเงินอ่ะพอดีเอาเงินสดมา แล้วก็รู้สึกว่ามันเหลือเยอะเกินไป มันจะไม่ปลอดภัยเวลาเราเดินทางเราอยู่ต่างจังหวัดเราก็ต้องเอาเงินเนี่ยเข้าบัญชี เพราะเดี๋ยวนี้เวลาไปไหนเนี่ยมันสแกนจ่ายมันง่ายแล้ว ปรากฏว่าดิฉันเนี่ยต้องเสียค่าธรรมเนียมในการฝากเงิน ทั้งๆที่ดิฉันเอาเงินสดเข้าตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารกรุงไทย ที่สาขาถนนท่าแพ แล้วธนาคารของดิฉันที่ฝากสาขาปลายทางเนี่ยก็เป็นชื่อดิฉันเองนะหนึ่งสองเป็นธนาคารกรุงไทยเหมือนกันสามแต่อาจจะเป็นสาขาที่กรุงเทพเขาบอกมีค่าธรรมเนียมด้วยดิฉันฝากไป สองหมื่นสี่พัน บาทเนี่ยเสียค่าธรรมเนียม ยี่สิบสี่ บาท ถามว่าดิฉันงกไหมไม่อยากจ่ายไหมใช่ค่ะ เพราะดิฉันเอาเงินเข้าธนาคารเดียวกันแค่มันต่างพื้นที่แล้วเงินก็ไปอยู่กับคุณ ทั้งๆที่ดิฉันเอาเงินไปอยู่กับคุณในบัญชีออมทรัพย์นะไม่ได้เป็นบัญชีเงินฝากประจำหรือบัญชีอะไรเลยที่ฉันจะได้ดอกเบี้ยที่มันงอกเงยขึ้นมา อันนี้ดิฉันก็ไม่แน่ใจว่าจุดประสงค์ของการต้องเก็บค่าธรรมเนียมในการฝากเงินเข้าธนาคารเดียวกันแต่ต่างสาขาเนี่ยเพื่ออะไร สรุปส่งเสริมให้ออมไหมหรือส่งเสริมให้เก็บเงินในระบบดิจิตอลไหมหรือว่าจะต้องยังไงเก็บเงินสดฝังดินหรือยังไง ก็ ใครคิดว่างงเหมือนดิฉันบ้างหรือคิดว่ามีคำตอบที่มันฟังแล้วมันพอจะมี logic อ่ะ ก็ลองคอมเมนต์ดูค่ะ เก็บเงินสดดีกว่าทั้งนั้นอ่ะไปฝากกรุงเทพก็ได้